ก้มกราบองค์พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพาไป สู่ทางแห่งปัญญา วิมุตติธรรม เป็นสิ่งเลอล้ำค่า ธรรมะพระศาสดานำพาสู่พระนิพพาน
อันนี้เป็นข้อปฏิบัติที่ปฏิบัติกับมาตุคาม เพราะอะไรเพราะข่าวคราวทั้งหลายที่ออกมาส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนะที่เป็นข้อครหาที่ว่าสัตว์ทั้งหลายรับไม่ได้เลยนะเป็นเหตุให้อะไรให้ถึงความเสียหายโดยประการต่างๆนะเป็นเหตุให้โจมตีว่าสิกขาสามไม่ดีอาศัยบางคนเท่านั้นเองเนี่ยนะที่ไปสร้างความเสียหายเหล่านี้ให้เกิดขึ้น ในข้อ133หน้า309พระนนท์ก็ถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกข้าพระองค์เนี่ยเพึงจะเพึงปฏิบัติในพระสรีระของพระตถาคตอย่างไร นะจะจัดแจงปฏิบัติสรีระกิจของพระองค์เนี่ยอย่างไร พระองค์ตรัสว่าอานนท์พวกเธออยากขวนขวายเพื่อบูชาสรีระของตถาคตเลย นะคือพระพุทธเจ้าไม่ให้พระภิกษุไปขวนขวายในสรีระของพระองค์ เพราะฉะนั้นพวกเธอจงสืบต่อในประโยชน์ตนคืออรหัตผลเนี่ยนะอรหัตผลชื่อว่าประโยชน์ตนเหมือนกันพวกเธอควรตามประกอบตามในประโยชน์ของตนคืออรหัตผลพวกเธอไม่ควรประมาทในประโยชน์ตนมีตนส่งเรียกว่ามีตนส่งไปสละ ละความอาลัยในร่างกายและชีวิตมุ่งอรหัตผลอยู่เถิด อันนี้เป็นข้อปฏิบัติที่สำคัญนะที่บอกว่า บทว่าอัพยาวตาได้แก่ไม่เกี่ยวพันไม่ขวนขวายได้แก่พยายามในพระอรหันต์อันเป็นประโยชน์ที่สูงสุดแก่ตนเนี่ยนะ อรหัตผลเรียกว่าประโยชน์ที่สูงสุดเพราะฉะนั้นเธอจงประกอบเนืองๆเพื่อบรรลุพระอรหันต์นั้นเธออย่าประมาทเนี่ยนะเป็นผู้มีความเพียรประกอบด้วย สัมมาประธานเครื่องย่างกิเลสมีตนส่งไปเรียกว่ามีจิตส่งไปไม่อาลัยในร่างกายชีวิตมุ่งตรงต่ออรหัตผล เพราะฉะนั้นอันนี้แหละเป็น เป็นข้อปฏิบัติที่พระภิกษุควรจะปฏิบัติต่อพระพุทธเจ้าเพราะว่าการปฏิบัติต่อ คุณธรรมที่ตัวเองควรจะปฏิบัติเพื่อให้บรรลุมรรคผลอันนี้แหละเป็นการปฏิบัติที่พระองค์ทรงพระประสงค์เนี่ยประสงค์อะไรประสงค์ว่าพระภิกษุทั้งหลายจะได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบและมุ่งเพื่อความพ้นทุกข์นั่นเอง ส่วนร่างกายของพระองค์พระองค์ก็บอกว่าอานนท์กษัตริย์ผู้เป็นบัณฑิตบ้างพราหมณ์ผู้เป็นบัณฑิตบ้างคฤหบดีผู้เป็นบัณฑิตบ้างเลื่อมใสในตถาคตมีอยู่เขาเหล่านั้นจะกระทำบูชา ทำการบูชาสรีระของตถาคตเอง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเขาพึงปฏิบัติในสรีระของพระตถาคตอย่างไร พระองค์ก็บอกว่าพึงปฏิบัติในสรีระของพระตถาคตเหมือนที่เขาปฏิบัติในสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิ พระนนท์ก็ถามต่อไปว่าเขาปฏิบัติในพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยเป็นอย่างไร อานนท์เขาห่อพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยผ้าใหม่ เรียกว่าใช้ผ้าใหม่มาห่อครั้นห่อแล้วก็ซับด้วยสำลีครั้นซับด้วยสำลีแล้วก็ห่อด้วยผ้าใหม่โดยอุบายนี้ห่อสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยผ้า500คู่ อันนะเรียกว่าห่อเสร็จก็เอาสำลีมาซับแล้วก็ห่ออีกห่อห่อห่ออย่างเงี้ย500ชั้นนะ เสร็จแล้วก็เชิญลงในรางเหล็กที่เต็มไปด้วยน้ำมัน ครอบด้วยรางเหล็กอื่นทำจิตกาธานด้วยของหอมทุกชนิด ถวายพระเพลิงพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิสร้างสถูปของพระเจ้าจักรพรรดิเอาไว้ในทางใหญ่สี่แพร่ง เรียกว่าสร้างเจดีย์อุทิศให้เลยนะอานนท์เขาปฏิบัติในสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิอย่างนี้แล้ว พึงปฏิบัติในสรีระของพระตถาคตเหมือนเขาปฏิบัติในพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิฉะนั้น พึงสร้างสถูปของตถาคตเอาไว้ในทางใหญ่ ทางสี่แพร่งก็เรียกว่าไปทำทางไว้ให้มันเด่นชัดคนไปมาเห็นได้ง่ายส่วนชนเหล่าใดจักยกขึ้นซึ่งมาลัยของหอมจนก็คือผงหอมเนี่ยนะจักอภิวาทหรือยังจิตให้เลื่อมใสในสถูปนั้นข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ชนเหล่านั้นตลอดกาลนานคือพระองค์เนี่ยแม้แต่พระบรมธาตุก็ยังช่วยให้สัตว์พ้นทุกข์ได้ว่างั้นขอให้เขามีจิตใจเลื่อมใสหรือกราบหรือไหว้บูชาด้วยดอกไม้ของหอมยังจิตให้เลื่อมใสในพระบรมสารีริกธาตุระลึกถึงพระตถาคตอันนั้นก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขสิ้นกาลนานแสดงว่าผู้ที่กราบไหว้บูชาพระตถาคตนับว่าเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นอุปนิสัยปัจจัยให้บรรลุมรรคผลนิพพานต่อไปในอนาคตนั่นเองเนี่ยนะ พันพระองค์ก็เลยบอกต่อไปว่าอานนท์ถูปารหะบุคคลสี่เหล่านี้ถูปารหะบุคคลสี่เป็นไฉนบุคคลผู้คู่ควรแก่การสร้างสถูปสร้างเจดีย์เป็นพุทธบูชาเนี่ยมีอยู่สี่บุคคลบุคคลคือใคร พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่ง พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าหนึ่งสาวกของพระตถาคตหนึ่ง พระเจ้าจักรพรรดิอีกหนึ่ง ดูก่อนอานนท์เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไรพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเป็นถูปารหะบุคคล อาศัยอำนาจประโยชน์อะไรทำไมพระพุทธเจ้าจึงผู้เป็นผู้ที่คู่ควรแก่การบูชา ก็เพราะว่าชนเป็นอันมากย่อมยังจิตให้เลื่อมใสว่านี้เป็นสถูปเป็นพระเจดีย์ของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นชนเหล่านั้นยังจิตให้เลื่อมใสในพระสถูปนั้นแล้วเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์อานนท์เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แลพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเป็นถูปารหะบุคคล เรียกว่ายังจิตให้เลื่อมใสบูชาด้วยกายวาจาใจเนี่ยนะอันนั้นก็เป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์เพราะฉะนั้นพระองค์จึงอนุญาตให้สร้างเจดีย์เพื่อเป็นพุทธบูชาเนี่ยจะได้บูชาพระองค์เพราะเป็นทางแห่งสุคติโลกสวรรค์ยิ่งยุคหลังๆเนี่ยนะทำอย่างอื่นเกินกว่านั้นไม่ได้นอกจากไหว้พระเจดีย์จริงๆอ่ะนะไปสวดมนต์ก็ไม่ได้ให้ไหว้ไหว้นะให้เลื่อมใสเลื่อมใสนะบอกว่าสวดมนต์กันหน่อยไหม ไม่ได้เนี่ยนะ สวดมนต์คือจริงๆนะมันเป็นอย่างนั้นจริงไปบูชาพระเจดีย์ในยุคหลังๆมาเนี่ยคนกุศลจิตเกิดน้อยมาก กุศลจิตนิดเดียวจริงๆอ่ะนะไปกราบไปไหว้ไปอรหังสัมมาแต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอ่ะนะก็ถามว่าดีไหมดีแต่ว่าน้อยเกินไปเนี่ยนะคือน่าจะได้กุศลจิตเกิดมากกว่านั้นได้ยาวกว่านั้นได้พุทธานุสติธรรมานุสติให้มากๆขึ้นนะที่จริงควรจะได้รับประโยชน์อย่างนั้นแต่ก็ช่างเถอะได้เท่าไหร่ถึงจะน้อยจะนิดยกมือไหว้ยังจิตให้เลื่อมใสนั่นก็เป็นทางแห่งความสุขนั่นเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขในอนาคตต่อไปละอย่างนั้นอันนี้อำนาจประโยชน์ที่สร้างสถูปสร้างเจดีย์เป็นพุทธบูชาหรือว่าให้ประชุมชนทั้งหลายเขาได้กราบได้ไหว้ได้บูชากัน ดูก่อนอานนท์เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไรพระปัจเจกสัมพุทธเจ้าจึงเป็นถูปารหะบุคคล บอกว่าชนเป็นอันมากยังจิตให้เลื่อมใสว่านี้เป็นสถูปของพระปัจเจกสัมพุทธเจ้านั้นชนเหล่านั้นยังจิตให้เลื่อมใสในสถูปนั้นแล้วเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์อานนท์เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แลพระปัจเจกสัมพุทธเจ้าจึงเป็นถูปารหะบุคคล นะอย่างนึกถึงว่าพระโพธิสัตว์ของเราเนี่ยเคยมีลูกตอนหลังลูกชายก็ออกบวชเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยนะอดีตชาติพระองค์เป็นสังฆพราหมณ์แล้วก็มีลูกชายชื่อว่า อะไรนะลูกชายของท่านที่ตอนหลังไปเป็นบวชเป็นพระปัจเจกก็ บวชแล้วได้บรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าซึ่งท่านก็ไปถอนหญ้าชำระพื้นที่ไปเอาน้ำรดบริเวณพระเจดีย์เอาธงเนี่ยนะผูกธงบูชาพระเจดีย์เอาผ้าเป็นธงบูชาเจดีย์อ่ะนั่นเป็นผลให้พระองค์เนี่ยเสด็จไปเมืองไผ่สาลีแล้วมีการต้อนรับเชื้อเชิญอย่างยิ่งใหญ่มากเลยนั่นเป็นผลของการบูชาเจดีย์พระปัจเจกพุทธเจ้าซึ่งเป็นลูกชายของตนนั่นเองในอดีตชาติเพราะอันนั้นผลของการบูชาเพราะอย่าไปคิดว่าการบูชาพระพุทธเจ้าบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นต้นผู้ทรงคุณธรรมเหล่านี้แล้วจะได้รับผลน้อยจะได้รับอานิสงส์น้อยแต่ที่แท้นั่นแหละจะเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุข ดูก่อนอานนท์เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไรสาวกของพระตถาคตจึงเป็นถูปารหะบุคคลเช่นพระสารีบุตรเป็นต้นนี้จึงคู่ควรกับการสร้างเจดีย์บูชาเนี่ยนะ ก็เพราะชนเป็นอันมากยังจิตให้เลื่อมใสว่านี้เป็นสถูปสาวกของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นชนเหล่านั้นยังจิตให้เลื่อมใสในสถูปนั้นแล้วเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์อานนท์เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แหละสาวกของพระตถาคตจึงเป็นถูปารหะบุคคล นะเจดีย์ของสร้างเพื่อพระอริยะเนี่ยนะเจดีย์ที่สร้างถวายพระอริยเจ้าทั้งหลาย ดูก่อนอานนท์เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไรพระเจ้าจักรพรรดิจึงเป็นถูปารหะบุคคล ก็บอกว่าชนเป็นอันมากยังจิตให้เลื่อมใสว่านี้เป็นพระสถูปของพระธรรมราชา พระราชาผู้ทรงอยู่ในกุศลกรรมบท10ประการ พระองค์ผู้ทรงธรรมพระองค์นั้นชนเหล่าใดที่เลื่อมใสในพระสถูปของพระเจ้าจักรพรรดิยังจิตให้เลื่อมใสในสถูปของพระเจ้าจักรพรรดิเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแต่ก็เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะนับถือคนที่ทรงธรรมนับถือผู้ที่บูชาธรรมปฏิบัติธรรมนั้นการบูชาผู้ที่ทรงธรรมปฏิบัติธรรมอาศัยประโยชน์นี่แหละคือประโยชน์คือการบูชาแล้วเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์อันนี้แหละพระเจ้าจักรพรรดิจึงเป็นถูปารหะบุคคลอานนท์ถูปารหะบุคคลสี่เหล่านี้แหละ ทีนี้ครั้งนั้นเนี่ยนะเมื่อพระอานนท์สอบถามเรื่องราวเหล่านี้เสร็จแล้วเนี่ยนะ ท่านก็เสียใจมากนะท่านก็ ไปยืน ในข้อ135ครั้งนั้นพระอานนท์เข้าไปสู่วิหารยืนเหนี่ยวสลักเพชรร้องให้อยู่ว่า เราเนี่ยยังเป็นเสขะบุคคลยังเป็นพระโสดาบันอยู่เลยยังมีกิจคือการเจริญสิกขาที่ยังต้องทำอยู่ยังมีกิจที่จะต้องกำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัยทำนิโรธให้แจ้งเจริญสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคและอรหัตตมรรคอยู่กิจในการเจริญมรรคชั้นสูงยังมีอยู่แต่พระศาสดาของเราผู้เป็นผู้อนุเคราะห์เรา จักปรินิพพานเสีย นะก็เสียใจเนี่ยนะคือเนื่องจากพระอานนท์เนี่ยคิดว่าพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่อนุเคราะห์เราสงสารเราท่านก็ไม่คิดกันว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเราจะถวายน้ำสำหรับล้างพระพักแก่ใครพรุ่งนี้เราไม่มีโอกาสถวายน้ำส่งพระพักอีกต่อไปคือท่านมีความสุขในการทำพุทธบูชาเนี่ยนะบูชาพระพุทธเจ้าถวายน้ำท่านก็มีความสุขที่ได้รับใช้พระพุทธเจ้าเอ๊ะนี่เราจะถวายน้ำสำหรับล้างพระพักแก่ใคร เราจะล้างพระบาทคือล้างเท้าให้ใคร เราจะปฏิบัติเสนาสนะให้แก่ใครเราจะรับบาตรรับจีวรให้แก่ใครเราจะเที่ยวไปกับใครเสียใจเลยกันเนี่ยนะเหงาแล้วก็ได้เหงาเลยคนเดียวแล้วโอ้ยสิกขาสามก็ยังไม่ได้เจริญอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาก็ยังไม่บริบูรณ์กำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัยทำนิโรธให้แจ้งก็ยังไม่เพียบพร้อมเลยร้องไห้เลยกันเนี่ย น้ำตาพระโสดาบันก็ไหลออกมาเหมือนกัน แต่มันก็น่าเสียใจเหมือนกันนะถ้าคิดแบบท่านนะ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็รับสั่งถามภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอานนท์อยู่ที่ไหน พวกภิกษุก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญท่านพระอานนท์เข้าไปสู่วิหารยืนเหนี่ยวสลักเพชรร้องไห้อยู่ว่าเรานี่ยังเป็นเสขบุคคลยังมีกิจในการเจริญสิกขากำหนดแทงตลอดอริยสัจที่ยังต้องทำอยู่แต่พระศาสดาของเราซึ่งเป็นผู้อนุเคราะห์เราก็จักปรินิพพานเสีย ร้องไห้อยู่นั่นแหละพูดแต่คำนี้อยู่พระเจ้าข้าเหมือนกันลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็รับสั่งกับภิกษุรูปหนึ่งว่าจงไปเถิดภิกษุจงบอกอานนท์ตามคำของเราว่าท่านอานนท์พระศาสดารับสั่งหาท่านภิกษุรูปนั้นก็รับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเข้าไปหาท่านพระอานนท์ครั้นเข้าไปหาแล้วก็บอกกับท่านพระอานนท์ว่าอานนท์ พระศาสดารับสั่งหาท่านพระอานนท์ก็รับคำภิกษุนั้นแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นเข้าไปเฝ้าแล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้านั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสรับสั่งกับท่านพระอานนท์ผู้นั่งเรียบร้อยแล้วว่า อย่าเลยอานนท์เธออย่าเศร้าโศกร่ำไรไปเลยเนี่ยนะอย่ามีโศกะปริเทวะไปเลย เราได้บอกเอาไว้ก่อนแล้วไม่ใช่หรือ คือเราเคยบอกเคยเตือนเคยแนะนำเอาไว้ก่อนแล้วไม่ใช่หรือว่าความเป็นต่างๆคือยังไงมันก็ต้องมีการพลัดพรากมันจะต้องจากกันอย่างเงี้ยธรรมดาความพลัดพรากความเป็นอย่างอื่นอย่างไรเสียเราจะต้องจากของที่เรารักของที่เราชอบใจทั้งสิ้นข้อนี้เป็นธรรมดาข้อนั้นที่จะไม่ให้พลัดพรากจากของรักข้อนั้นจะหาได้จากของรักของชอบใจจากที่ไหนเล่า เพราะสิ่งใดเกิดแล้วมีแล้วปัจจัยปรุงแล้วมีความทำลายเป็นธรรมดาความปรารถนาว่าขอสิ่งนั้นอย่าทำลายไปเลยดังนี้นั่นไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะให้สังขารธรรมเนี่ยยั่งยืนมั่นคงและถาวรที่จะไม่ให้สังขารธรรมนั้นมีการแตกกระจัดกระจายไม่ให้มีการพลัดพรากเป็นไปไม่ได้หรอกอานนท์ อานนท์ เธอได้อุปถากตถาคตด้วยกายกรรมที่ประกอบไปด้วยเมตตาเธอได้อุปถากตถาคตด้วยวจีกรรมที่ประกอบไปด้วยเมตตาไม่ใช่ช่วยแต่ร่างกายนะแบบคนทื่อๆเป็นต้นไม้กายกรรมที่พระอานนท์ทำต่อพระองค์ก็เพื่อประกอบไปด้วยเมตตาวจีกรรมที่ทำกับพระพุทธเจ้าก็ประกอบด้วยเมตตาอุปถากพระองค์ด้วยมโนกรรมที่ประกอบไปด้วยเมตตา คุณธรรมเหล่านี้ เป็นประโยชน์เกื้อกูลเป็นความสุขไม่มีสองเป็นคุณธรรมที่หาประมาณไม่ได้มาช้านานคือพระอานนท์เนี่ยเจริญกุศลมากอานนท์เธอได้ทำบุญไว้แล้วก็คือเธอเป็นผู้มีบุญนะเธอทำบุญไว้แล้วก็แปลว่าเธอเป็นผู้มีบุญอานนท์เธอจงประกอบความเพียรเจริญสิกขาสามเถิดเธอจักเป็นผู้ไม่มีอาสวะโดยฉับพลัน นะเธอปฏิบัติเถอะไม่นานเจ้าจะเป็นพระอรหันต์อย่างรวดเร็วก็เร็วจริงๆอ่ะนะเร็วถึงขนาดว่าเหยียดตัวลงนอนยังไม่ทันหลังยังไม่ถึงพื้นก็บรรลุแล้วอ่ะนะเร็วขนาดนั้นนะงั้นเลยไม่กี่วินาทีว่างั้นนะเร็วขนาดนั้นแต่แม้แต่กว่าจะบรรลุก็ทุกขาปฏิปทา น้ำนาอะไรนะปฏิบัติที่เรียกว่าน้ำตานองหน้า ในหน้า430บอกว่า เมตเตนะกายกรรมเมนะเรียกว่ามีกายกรรมอันประกอบไปด้วยเมตตาหมายความว่าพระอานนท์เนี่ยนะเวลาถวายน้ำล้างพระพักตร์เป็นต้นเนี่ยปฏิบัติก็ทำด้วยเมตตาจิตคือเป็นคนที่รักพระพุทธเจ้ามากทำให้พระองค์เนี่ยจะช่วยยังไงให้พระองค์สบายที่สุดนะจะทำยังไงให้พระองค์เบาที่สุดสะดวกที่สุดง่ายที่สุด เรียกว่าไม่สร้างปัญหาให้พระพุทธเจ้าเลยปัญหาเหล่าใดจะไม่เกิดจากพระอานนท์เลยพระอานนท์เนี่ยจะช่วยดูแลอุปถากที่สุดเท่าที่จะสร้างได้คือไม่เหมือนกับบางคนเนี่ยนะเรื่องไม่มีก็ทำให้มันมีเรื่องกลายเป็นว่าไปยืนกลางอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าเป็นต้นคือท่านพระอานนท์ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยนะท่านทำทุกอย่างด้วยกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมที่ประกอบไปด้วยเมตตา เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระอานนท์ทำเนี่ยเพื่อความเจริญเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขทั้งกายและใจจะทำดับความดับทุกข์ทั้งกายวาจาและใจเพราะท่านทำอย่างนี้ทั้งต่อหน้าและลับหลังเพราะท่านมีความเสมอต้นเสมอปลายติดตามพระพุทธเจ้า จริงๆเนี่ยดูเหมือนเงาติดตามตัวจริงๆ25 ปี ก่อนหน้านั้นถ้าไม่มีใครอุปถากท่านก็รับอุปถากถ้ามีคนอุปถากอยู่แล้วท่านก็ดูห่างๆถ้ามีคนออกไปท่านก็เข้าไปอุปถากท่านจะทำอยู่อย่างนี้ประมาณ20ปีเนี่ยนะประมาณ19ปีเนี่ยดูเขาเรียกว่าเข้าๆออกๆอย่างเงี้ย20ปีเกือบ20ปีแล้วรับอุปถากประจำเลยเนี่ยอีก25ปีเหมือนเงาติดตามตัวเนี่ยนะ พันบุญที่พระอานนท์ทำเนี่ยหาประมาณไม่ได้ ถามว่าแค่ไหนบุญเขาบอกว่าจักรวาลนี้คับแคบภวะกับพรหมก็ต่ำ เพราะกายกรรมที่ท่านทำมา กายกรรมบุญกุศลที่ทำด้วยเมตตาจิตที่ทำต่อพระพุทธเจ้าเนี่ยนะโอ้ยบุญเหล่านั้นหาประมาณไม่ได้ เรียกว่าจักรวาลนี้คับแคบถ้าเทียบบุญของพระอานนท์นะบุญที่ท่านทำตลอดระยะเวลา 30-40 ปีเนี่ยถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่จริงๆเรียกว่าจักรวาลก็แคบโน่นเนวสัญญานาสัญญายตนะก็ถือว่าต่ำเกินไปสำหรับท่านนะคือบุญท่านเป็นผู้มีบุญจริงๆล่ะมา เพราะท่านทำกาย บุญที่ เรียกว่ากายกรรมประกอบไปด้วยเมตตานี้ยังทำบุญที่มีวจีกรรมที่ทำด้วยเมตตาเช่นบอกเวลาล้างพระพักเป็นต้นเวลาปฏิบัติด้วยอำนาจจิตที่ประกอบไปด้วยเมตตาหรือเมื่อฟังธรรมแล้วท่านจะบอกว่าสาธุพันเตดีแล้วพระเจ้าข้าสาธุคือเป็นคนที่พูดเพราะกับพระพุทธเจ้าเสมอเนี่ยนะไม่มีอาการกิริยากระโชกโหกหากจิตใจที่กระด้างเป็นต้นไม่มีคือทำยังไงให้พระพุทธเจ้าสบายใจที่สุดนั่นแหละคือพระอานนท์ล่ะเนี่ยนะจะช่วยเหลือพระพุทธเจ้าตรงไหนได้บ้างอะไรท่านจะเป็นคนที่ไม่นิ่งดูดายเนี่ยนะไม่นิ่งดูดายในการประพฤติปฏิบัติทั้งโดยร่างกายและโดยวาจาต่อไปบอกว่าเมตเตนะมโนกัมเมนะท่านปฏิบัติด้วยมโนกรรมที่ประกอบไปด้วยเมตตาเช่นแต่เช้าตรู่ท่านจะนั่งอยู่ในที่อาสนะเงียบๆเมื่อคิดถึงพระพุทธเจ้าขอพระศาสดาจงเป็นผู้ไม่มีโรคไม่มีทุกข์เบียดเบียนจงเป็นสุขเถิดเรียกว่าเป็นคนที่อวยพรให้พระพุทธเจ้าตลอดขอให้พระองค์ไม่มีโรคไม่มีความทุกข์มีแต่ความสุข ให้พระองค์มีความสุขอยู่เถิดให้พระองค์มีความสุขอยู่เถิดขอพระองค์จะได้มีทุกข์ขอพระองค์จะได้มีอะไรมาเบียดเบียนพระองค์เลยก็คือคิดถึงพระพุทธเจ้าด้วยความหวังดีความปรารถนาดีหวังแต่ความสุขและความเจริญต่อพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นบุญที่พระอานนท์ที่ทำด้วยกายกรรมประกอบไปด้วยเมตตาบุญที่พระอานนท์ทำ ที่สำเร็จด้วยวจีกรรมที่ประกอบไปด้วยเมตตาบุญที่ทำด้วยมโนกรรมที่สำเร็จด้วยเมตตา กตะปุญโญสิแสดงว่าท่านเป็นผู้ที่ทำบุญมามากแล้วและบุญในอดีตชาติของท่านท่านทำบุญบูชามาเนี่ยตลอดแสนมหากัปมาแล้วขณะเดียวกันชาตินี้ล่ะ ชาตินี้ท่านก็ทำบุญแล้วก็ฟังธรรมเนี่ยนะถามว่าใครในโลกจะฟังธรรมเท่ากับพระอานนท์เนี่ยนะหายากผู้ที่ฟังธรรมเท่ากับพระอานนท์เนี่ยนะท่านฟังธรรมมากแล้วพระอานนท์เนี่ยเป็นคนที่มีปัญญามาก เรียกว่าปัญญาของท่านท่านฟังหนึ่งคำเนี่ยท่านเข้าใจได้เป็นร้อยร้อยในเนี่ยนะเป็นร้อยในเป็นพันในเข้าใจได้อย่างกว้างขวางท่านเป็นผู้มีปัญญามากถึงอดีตท่านจะทำบุญมามากชาตินี้ท่านจะเรียนมามากฟังธรรมมาเยอะ แต่พระองค์ก็บอกว่าเธออย่าวางใจแล้วก็อย่าประมาท เพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะ อย่าขี้เกียจนะใครๆเนี่ยอย่าประมาทอย่าขี้เกียจนะเจริญต่อไปโดยที่แท้จงประกอบความเพียรเนืองๆจงประกอบความเพียรเนืองๆอย่างนี้แล้ว ก็จะเป็นผู้ไม่มีอาสวะโดยฉับพลันแปลว่าจะบรรลุอรหัตผลได้อย่างรวดเร็วเธอจักบรรลุเป็นพระอรหันต์ในเวลาก่อนสังคายนาธรรม ก็การปรนนิบัติที่เธอทำแก่พระพุทธเจ้าเช่นเราชื่อว่าไร้ผลหามิได้หมายความว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยนะบุญที่เธอทำประกอบกายกรรมประกอบไปด้วยเมตตาวจีกรรมที่ประกอบไปด้วยเมตตามโนกรรมที่ประกอบไปด้วยเมตตาบุญเหล่านี้มีผลหาประมาณไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะไร้ผลอย่างพวกเราจะทำอย่างนั้นได้ไหมเราก้มกราบน้อมรำลึกบูชาพระองค์อันนี้เป็นกายกรรมที่ประกอบไปด้วยเมตตาสรรเสริญพระพุทธคุณมีอรหันตคุณเป็นต้นก็เป็นวจีกรรมที่ประกอบไปด้วยเมตตาเจริญพุทธานุสติระลึกถึงคุณของพระองค์ด้วยใจก็เป็นมโนกรรมที่ประกอบด้วยเมตตาถ้าเราปรารถนาจะมีบุญมากเช่นกับพระอานนท์ก็เจริญเมตตากายกรรมต่อพระพุทธเจ้าเจริญเมตตาวจีกรรมต่อพระพุทธเจ้าเจริญเมตตามโนกรรมในพระพุทธเจ้าเนี่ยนะถ้าผู้ใดมีเมตตาในพระพุทธเจ้าคิดว่าจะตกต่ำหรือจะเจริญ ปัญหาว่าไอ้คนที่เราแบบอะไรนะไปเพื่อไม่รู้ทำเพื่อใครก็ไม่ทราบคนที่ศึกษาพระธรรมในยุคปัจจุบันสมัยใหม่เนี่ยเข้ามาก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันเอ๊ะทำเพื่อพระพุทธเจ้าหรือทำเพื่อใครพระพุทธเจ้าหรือข้าพเจ้าหรือพวกข้าพเจ้าสำนักข้าพเจ้ากลุ่มข้าพเจ้านิกายข้าพเจ้าโอ้ยงงไปหมดเลยนั้นทำตอนแรกก็พระพุทธเจ้าอยู่ดีๆเพราะต้องทำเพื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยนะทำด้วยกายกรรมที่ประกอบไปด้วยเมตตาเพื่อพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าทำเพื่อเรานะ เนี่ยนะเราทำเพื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยนะไม่ใช่ว่าพระองค์แหมดีแต่คนเดียวพระองค์เรียกว่าหยิบยอดเอากำไรไปหมดเลยเนี่ยนะเราเหนื่อยอยู่คนเดียวพระองค์หอบกำไรนี้ไปหมดเลยไม่ใช่บอกทำเพื่อพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ก็ไปดีแล้วเนี่ยเราอดเลยยังไงไม่ใช่ บุญเหล่าใดที่ทำไปแล้วบุญเหล่านั้นที่ไร้ผลหามีไม่ขอให้เราทำที่เรียกว่าเป็นพุทธบูชาด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจเนี่ยนะด้วยกายก็การกราบการไหว้การไม่ทำทุจริตกรรมทั้งหลายเป็นพุทธบูชาวจีกรรมก็กล่าวเว้นจากวจีทุจริตสรรเสริญพระพุทธคุณเป็นต้นทางมโนกรรมก็ระลึกถึงพระคุณของพระองค์สิ่งเหล่านี้นี่แหละที่จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่พวกเราทั้งหลายเพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยบอกว่า พระองค์ก็จะกล่าวสรรเสริญยกย่องคุณของพระอานนท์ต่อไปซึ่ง พักสักครู่ก่อนเดี๋ยวต่อไปจะมาฟังคุณธรรมของพระอานนท์เนี่ยนะซึ่งเป็นอุปกรณ์เอาไว้เจริญสังขานุสติว่าพระอานนท์นั้นเป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์อย่างไรเนี่ยนะเดี๋ยวพักสักครู่ก่อน
ก้มกราบองค์พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพา ไป สู่ทางแห่งปัญญา วิมุตติธรรม เป็นสิ่งเลอล้ำค่า ธรรมะพระศาสดา นำพาสู่พระนิพพาน